เห็นบอกว่าเป็นโรคไตใช่ไหมคะ แล้วก็ฟอกอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้ฟอกมาปีที่สาม
อ๋อเข้าปีที่สามแล้วค่ะ แล้วเป็นก่อนกินเป็นยังไงบ้าง ก่อนกินอูมิมีอาการเป็นยังไงบ้าง แล้วหลังกินเป็นยังไงบ้าง
ก็ปกติเวลาฟอกไตกลับมานะมันจะมีอาการเพลีย เพลียแล้วก็ปวดเมื่อยไปตามร่างกายทั้งหมด ถึง ช่วงหนึ่งคืนเนี่ยตอนเช้ามาจะลุกไม่ขึ้นมันปวดไปหมดเลยทั้งตัวเลยทำมาสิบกว่าวันนะ
อืม ค่ะ
คือ
อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อาการก็ มันก็ อาการหอบอะไรมันก็จะดีขึ้นแต่แต่มีมีตัวหนึ่งปกติเลือดจางนะเวลาไปฟอกไตฟอกไตเราฟอกไต
อ่า ก็
เลือดจะจางทีนี้
ค่ะ
หลังจากทานไปตรวจปุ๊บ ท่านพยาบาลบอกว่า ความเข้มข้นเลือดขึ้นเนี่ยขึ้นใหม่เป็นสามสิบเจ็ดครับ
อืม
ปกติอยู่อยู่ที่ยี่สิบเก้าสามสิบประมาณนี้นะ
อ๋อ ก็คือเลือดดีขึ้น
เลือดดีขึ้นนะความเข้มข้นเลือดดีขึ้น
นะคะ
ก็รู้สึกว่าจะทานไปเรื่อยๆนะครับตัวเนี้ย ถ้าคนที่ยัง ยังไม่เป็นยังไม่ได้ฟอกนะ ก็ถ้าถ้ารู้ว่าทานแล้วดีนะเออกินให้เต็มที่เลยดีกว่า
กินให้เต็มที่ ก็คือถ้าถ้าเรายังอยู่ในระยะที่ยังไม่ได้ฟอกเนี่ยให้ทานให้เต็มที่ไปเลยดีกว่า
ครับ ครับครับอ่าเป็นอย่างนั้นดีกว่า
นะคะ จะได้ไม่ต้องฟอกเนาะ
ครับถ้าฟอกไปแล้วมันจะเสียเสียทุกอย่างนะครับเสียทั้งเวลาเสียทั้งอะไรทุกอย่างเราทำอะไรไม่ได้นะครับ
เสียเวลาเสียเงินนะคะ
ครับอ่าเรื่องใหญ่เลยเสียเงินเงินเยอะ
ค่ะ <laughs> ก็คือถ้าเกิดว่าเลือกได้นะคะ
ครับ
ป้องกันดีกว่ารักษาอยู่แล้ว
ครับครับ
ใช่ไหมคะ